Get ready.
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ render ไฟล์ด้วยโปรแกรม After Effect เพียงแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการทำแอนิเมชันเรียบร้อยแล้วครับแหมป้าดวนบอกว่านี่ครีมรักษาสิวนะ ก็เลยมีหน้า คนที่รักษาสิว หรือว่าหน้าที่ทาครีมขึ้นมานะครับผม โอเค ตัดต่อเสร็จแล้ว ต่อมาวิธีการ render นะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะ ให้เราเนี่ยทำการกำหนดช่วงก่อนนะครับว่าจะ render ตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนครับ วิธีการกำหนดช่วงนะครับ ให้เราดูที่ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับก็คือตำแหน่งเริ่มต้น ที่จะ render นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยด้านขวาสุด ก็คือตำแหน่งสุดท้ายที่เราต้องการ render ครับผมนะถ้าเราต้องการที่จะ render ทั้งหมดเลยนี่นะครับ เราก็ไม่ต้องกำหนดไอ้ช่วงนี้ปล่อยมันไปเลย เพราะว่ามันยาวตั้งแต่ต้น ตรงนี้นะครับ จนจบตรงนี้ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะ render ถึงแค่ตรงแค่ประมาณ เจ็ด วินาทีนี่ตรงนี้นะครับ ปรับ วิธีการก็คือยังไงครับ ลากเข้ามาครับแน่ให้มันมาชนตรงนี้ครับ เจ้าตัวโปรแกรม After Effect ก็จะ render ถึงแค่ เจ็ด วินาที แล้วมันก็จะหยุดนั่นเองครับ สมมุติว่าผมจะ render ถึงแค่ เจ็ด วินาทีนะครับ นี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อมาครับ ให้เราไปที่ตรงนี้ครับ Composition นะครับ แล้วก็ add to render queue นะครับ ในตัวอย่างโปรแกรม After Effect ที่ผมสอนนี้นะครับ ผมจะใช้เวอร์ชัน ซี เอส หก นะครับผมนะซึ่งเป็นเวอร์ชันที่พี่ๆส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ใช้กันอยู่นะครับผมนะส่วนเวอร์ชันอื่นเนี่ยก็มีหลักการใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ โอเค ต่อมาครับ เราจะมากำหนดถึงขั้นตอนที่ สาม นั่นเองนะครับผมก็คือกำหนดค่าต่างๆนะครับผมแนะนำว่าให้เราตั้งค่าการ render เป็นไฟล์ mp4 เหตุผลคือไฟล์มีขนาดเล็กแล้วก็ชัดซะด้วยนะครับผมโอเค มาจิ้มที่ สาม ตำแหน่งครับผมนะที่เราจะทำการ render กันนะครับ คืออันนี้ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง สอง แล้วก็ตำแหน่ง สาม นั่นเองครับมามาดูทีละตำแหน่งเลยนะครับ จิ้มที่ตรงนี้ครับ lossless ตุ้มขึ้นมา จะมีหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับให้เราตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับผมแมวกด เอช สองหกสี่ อันนี้คือ mp4 นั่นเองครับผม นะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจิ้มที่ format option นะครับผมอ่าเก้านี่โอเคนะครับผมนะ bitrate ประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กดโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ตามผมได้เลยนะครับผม แมวโอเค ต่อมาครับอย่าลืมติ๊กที่ Audio Output ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีเสียงออกมาจากวิดีโอนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดโอเค นี่คือตำแหน่งแรกครับ ต่อมาเป็นตำแหน่งที่ สอง คือจิ้มที่ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆนะครับผมนะ อย่าไปจิ้มที่ตรงนี้มันผิด จิ้มที่ตรงนี้นะครับ แมวก็คือกำหนดตำแหน่งจัดเก็บไฟล์นั่นเองนะครับนะเราสามารถจัดเก็บไฟล์ที่ไหนก็ได้นี่ สมมุติว่าผมเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปเลยปั๊บนะครับคำว่า demo สองนะครับ เอช สอง หก สี่ เห็นไหมครับว่าเป็น mp4 นั่นเอง กด save ได้เลยครับแปวครับต่อมา best setting ตรงนี้ครับตำแหน่งที่ สาม ก็จิ้มเข้าไปเลย ปักเข้าไป ให้เราเช็คดูว่ามันเป็น best แล้วก็ full หรือเปล่าครับผมนะแล้วก็ frame rate เนี่ยตรงตามที่เราได้ตั้งไว้หรือเปล่า ก็คือ ยี่สิบห้า frame per sec นั่นเอง ปึ้ง เสร็จแล้วครับ แล้วก็สุดท้ายครับให้เราเนี่ยทำใจแบบชิลๆล่มๆเลยนะครับผมไปกดที่ render ได้เลยนะครับผมนะเสร็จแล้วเราก็ไปนอนรอเลยนะสำหรับเครื่องไหนเนี่ยที่จะมีสเปคอาจจะไม่แรงมากครับผมเราก็ไปนอนรอได้เลยนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับดูประดัวนะครับผมปิ้งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับว่า render เสร็จแล้วเนี่ยจะมีคุณภาพความคมชัดเป็นอย่างไรครับ
คือนี่ นี่ เนี่ย งามบอ
เห็นไหมครับว่าภาพนี้คมชัดเหมือนกับต้นฉบับเลยนะครับผมนะแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับนี่ก็คือหลักง่ายๆครับนะในการ render ไฟล์ After Effects แค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นครับพี่พี่ท่านไหนดูแล้วเนี่ยนะดูวิดีโอแล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามไปที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอการทำวิดีโอเนี่ยอย่าลืมไปที่ช่อง YouTube ที่ชื่อว่าเสกสรรปั้น Youtube หรือแฟนเพจที่ชื่อว่าเสกสรรปั้น Youtube ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับลงมือเฮ็ด